สวัสดีลูกเพจทุกคนครับตอนนี้อีจันนะครับอยู่กันที่ วัดดอนจั่นเชียงใหม่ครับนำถุงยังชีพ ของอำพลฟูดอาสาครับร่วมกับผีจันเนาะเอามาช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยที่เชียงใหม่นะครับเพราะว่าเชียงใหม่เมื่อวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยวันที่หกน้ำท่วมเนาะแล้วก็ท่วมวัดดอนจั่นก็ท่วมนะครับแล้วก็บ้านแม่เล็กก็ท่วมด้วยเนาะตอนนี้รถขนกำลังใจนะครับเป็นถุงยังชีพจากอำพลฟูดอาสานำมาถึงวัดดอนจั่นแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ อีจันนะครับรอรอขนลงเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมน้องๆน้องๆเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสที่วัดนะครับมา ช่วยกันขนด้วย ถุงยังชีพครับจะแจกในวันพรุ่งนี้นะครับแจกชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเชียงใหม่นะครับบริเวณวัดดอนจั่นนะครับผมมีหลายหมู่บ้านที่โดนน้ำท่วมหนักนะบางบ้านท่วมถึงรั้วบ้านนะครับผมซึ่ง ทางอำพลฟูดอาสาก็ร่วมกับอีจันนะครับนำถุงยังชีพมาแจกเราเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับนี่คือถุงยังชีพที่ขนมาจากกรุงเทพนะครับนำกำลังใจมาให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยที่เชียงรายเอ้ยเชียงใหม่ขอไปครับยังติดเชียงรายอยู่เลยนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวรอรอน้องๆนะครับอ่าเราจะขนลงไว้ที่ใต้วิหารหลวงของวัดดอนจันทร์นะครับ นี่ สวัสดีลูกเพจทุกคนครับ วัดดอนจันทร์ครับน้ำท่วม มีมีแม่เล็กนะครับแม่เล็กเนี่ยเป็นเป็นแม่ อารมณ์เหมือนเป็นแม่เลี้ยงเนาะเป็นแม่ยกแม่อะไรสักหนึ่งที่ดูแลเด็กกำพร้ากว่าเจ็ดร้อยชีวิตต่อปีนะครับ ส่งข่าวบอกว่าวัดดอนจันทร์น้ำท่วมเกิดมาจะเจ็ดสิบปียังไม่เคยเห็นวัดดอนจันทร์น้ำท่วมก็ท่วมแล้วนะครับผมแม่เล็กบอกว่าโอ้โหเก็บกันไม่ทันเลยนะครับบริเวณนี้จะคือบริเวณที่น้องๆนะครับผมอพยพมานอน นะครับเพราะว่า โรงนอนทั้งสองโรงทั้งชายหญิงน้ำท่วมเข้าไม่ได้นะครับแล้วก็โรงชายเนี่ยสามารถขึ้นไปนอนชั้นสองได้แต่พอน้ำท่วมปุ๊บก็ต้องย้ายมานอนกันที่ใต้วิหารนี้นะครับ นี่นะครับถุงยังชีพจากอำพลฟูดอาสานะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแจกจ่ายให้กับ ผู้ประสบภัยชาวบ้านบริเวณวัดดอนจันทร์นะครับ ก็จำนวนสามหมู่บ้านด้วยกันที่ได้รับผลกระทบหนักซึ่งแม่เล็กแกบอกว่าสามหมู่บ้านนี้ก็เป็นชาวบ้านที่คอยอุปถัมภ์วัดอยู่อุปถากวัดอยู่นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอเอาของลงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ประมาณสิบโมงครับเราก็จะ มีการแจกถุงยังชีพให้กับชาวบ้านที่บ้านถูกน้ำท่วมที่เชียงใหม่บริเวณวัดดอนจันทร์นะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ตรงนี้ขอพาไปส่องส่องร่องรอยของน้ำท่วมบริเวณวัดก่อนเพราะว่า บริเวณวัดเนี่ยโซนเดียวที่ไม่ท่วมคือวิหารหลวงตรงนี้ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ วิหารหลวงของวัดดอนจันทร์นะครับก็ บริเวณเนี้ยจะไม่ท่วมเลยนะแต่รอบๆนอกเนี่ยรอบถนนข้างหน้าถนนห้องน้ำหรือว่า โรงอาหารเด็กกำพร้านะครับผม แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ นี่บริเวณนี้นะครับน้ำจะท่วมขึ้นมา ตรงนี้นะแต่ไม่ขึ้นมาถึงเนินตรงนี้นะทุกคนนะ ความเสียหายเนี่ยทุกคนเห็นไหมรอยรอยของต้นไม้ที่ตายเนี่ยคือร่องรอยน้ำท่วมนะครับน้ำเนี่ยจะท่วมถึงนี้ นะแล้วก็ โรงนอนเด็กเนี่ย โรงนอนเด็กจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมขออนุญาตซูมให้ทุกคนเห็นว่า โรงนอนเด็กก่อนนะครับ ฝั่งนั้นคือโรงนอนเด็กนะทุกคนนะอุ้ย ขออภัยครับ ฝั่งนั้นคือโรงนอนเด็ก แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงนอนของเด็กผู้ชายบริเวณนี้น้ำท่วมหมดเลยนะทุกคน เดี๋ยวหาร่องรอยนี่คืออ่าบ้านที่ถูกน้ำท่วมอยู่บริเวณวัดนะครับ นี่ร่องรอยของน้ำท่วมเนี่ยขึ้นมาถึงนี้เลยนะ ก็อย่างที่บอกนะอ่าแม่เล็กบอกว่าเกิดมาจะเจ็ดสิบปีไม่เคยโดนท่วมบ้านแม่เล็กก็ท่วมบ้านแม่เล็กก็อยู่บริเวณบริเวณวัดดอนจันทร์แถวๆนี้แหละนะครับใกล้ๆนะครับบ้านก็ท่วมถึงชั้นสองนะครับอ่า บนถนนเนี่ยท่วมถึงคอ เนาะทุกคนครึ่งปีนี้น้ำท่วมหนักแล้วน้ำมาไว นะครับแม่บอกว่าเก็บอะไรไม่ทันเลยนะครับวัดดอนจันทร์ก็ท่วมจากที่จันได้ทำ รายงานไปเนาะมีโพสต์ไปว่าวัดดอนจันทร์น้ำท่วมเด็กต้องอพยพมานอนใต้โรง ใต้วิหารหลวงตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นตรงนั้นไหม นี่คือร่องรอยน้ำท่วมที่ วัดดอนจันทร์นะครับ แต่บริเวณวิหารหลวงตรงนี้ไม่ท่วมเด็กก็เลยก็เลยต้องอพยพมา นอนที่ใต้วิหารหลวง นะครับเด็กประมาณเจ็ดร้อยคนต้องมาหลบมาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็มาแม่เล็กบอกว่ามาตั้งโรงครัวกันตรงนี้เนาะมาตั้งโรงครัวทำอาหารกันใกล้ๆกับบริเวณวิหารหลวงนะครับ ก็กำลังใจจากอำพลฟูดอาสานะครับก็ร่วมกับอีจันนำถุงยางชีพมาให้กำลังใจนะครับผมให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบทางวัดเนี่ยบอกว่า ทางวัดไม่ได้ต้องการถุงยางชีพเราก็เลยอขอใช้พื้นที่ของวัดนะครับมาเป็นจุด drop ถุงยางชีพเพื่อที่จะแจกชาวบ้านจำนวนเจ็ดร้อยหลังด้วยกันนะครับพรุ่งนี้วันที่สิบสองนะครับสิบโมงที่วัดดอนจันทร์เราก็จะมีการ แจกถุงยางชีพให้กับชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วม นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะครับกำลังเคลียร์สถานที่เพื่อที่จะเอา ถุงยางชีพลงนะครับผม จริงๆอยากจะพาทุกคนเดินไปดู บ้านของชาวบ้านแถวๆนี้นะครับแต่ว่า มันค่อนข้างไกลนะขอ Live สดบรรยากาศของการลงถุงยางชีพก่อนนะครับผม นี่ถุงยังชีพของ อำพลฟู้ดอาสานะครับก็เดินทางมาถึงที่เชียงใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับถึงที่วัดดอนจันทร์แล้วเรียบร้อยนะทุกคนนะก็เดี๋ยวรอ รอของลงเนาะแล้วก็ แจกในวันพรุ่งนี้นะครับก็จำนวนเจ็ดร้อยถุงด้วยกันที่เรานำมาให้นะครับแล้วก็อีกสองร้อยถุงเนี่ยเอ้ยอีกสามร้อยถุงเนี่ย เรามอบให้กับทหารแจกบ้านเรือนที่ ที่ชาวบ้านถูกน้ำท่วม นะครับ สวัสดีลูกเพจทุกคนนะครับที่เพิ่งเข้ามาพูดทักทายพูดคุยกันได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยทุกคนตอนที่เรามาตอนนี้น้ำมันแห้งแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยน้ำท่วมหนักนะครับบริเวณวัดดอนจันทร์เนี่ยน้ำท่วมหนักมากนะครับ วัดเองก็โดนน้ำท่วมนะครับเด็กต้องอพยพนะครับเด็กกำพร้า แล้วก็เด็กด้อยโอกาสกว่าเจ็ดร้อยคนนะครับต้องอพยพจากโรงนอนมานอนกันใต้ถุนวิหารตรงนี้นะครับผมวิหารหลวงของวัดดอนจันทร์นะครับซึ่ง น้ำใจนะครับผมกำลังใจจากอำพลฟู้ดกับอีจันเนี่ยก็ขนมาถึงที่เชียงใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับก็ในถุงยังชีพจริงๆของไม่ได้เยอะมากแต่แต่เต็มไปด้วยกำลังใจนะครับผมถึงแม้ว่าของจะเล็กน้อยๆแต่กำลังใจที่ที่ทางอำพลฟู้ดอาสาอีจันเนี่ยมีให้ เยอะมากนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนเนาะเพราะว่าเรายังไม่เห็นความเสียหายเยอะมากขนาดไหนนะครับต้องรอรอเช็คความเสียหายก่อนนะครับนี่คือกำลังใจเบื้องต้นที่นำมาให้ พี่น้องผู้ประสบภัยที่เชียงใหม่นะครับผมบริเวณวัดดอนจันทร์ที่ถูกน้ำท่วมนะครับ แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ น้องๆกำลังช่วยเคลียร์โต๊ะให้อยู่แล้วก็จะเอาของลงตรงนี้นะครับ สวัสดีลูกเพจทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้อีจันอยู่กันที่วัดดอนจันทร์เชียงใหม่นะครับเป็นสถานที่ที่ถูกน้ำท่วมนะครับผมปีนี้ท่วมหนักจริงๆจะบอกว่า คุยกับชาวบ้านใกล้ๆเนี่ยเขาบอกว่าไม่เคยเห็นวัดจะท่วมเลยครั้งนี้ท่วมนะครับหลวงลุงเนี่ยบอกว่าเฮ้ยบ้านบริเวณรอบวัดน้ำท่วมเอารถมาจอดได้นะที่ไหนได้วัดก็โดนท่วมนะครับก็มีที่จอดรถรถพังเสียหายกันหลายคันเลย นะครับ อ่ะรอพาไปดูบรรยากาศต่อ ลูกเพจทักทายพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้ อีจันอยู่ที่วัดดอนจันทร์เชียงใหม่นะครับนำถุงยังชีพนะครับจาก อำพลฟู้ดอาสานะครับนำมา มอบให้กับชาวบ้านนะครับที่ถูกน้ำท่วม เมื่อวันที่สี่ ห้า หก ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดเรามองตรงนี้เรามองไม่เห็นภาพความเสียหายจริงๆอยากจะพาทุกคนออกไปส่องบรรยากาศข้างหน้ามากแต่กลัวกลัวตรงลงของจะลงของซะก่อนนะครับ นี่ อ๋อโอเคบริเวณนี้จะถูกน้ำท่วม นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นเป็นทะเลไปเลยนะครับ ใช่ครับน้ำท่วมปีนี้หนักมากเอ่อแม่เล็กบอกว่าเกิดมาจะเจ็ดสิบปีเนี่ยไม่เคยจะท่วมบ้านไม่เคยเจอน้ำท่วมหนักขนาดนี้ปีนี้หนักมากน้ำมา อารมณ์เหมือนน้ำมา น้ำมาสองรอบนะครับผมรอบแรกเมื่อวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งแม่เล็กเปิดบ้านทำโรงครัวทำข้าวกล่องแจกให้กับ ชาวบ้านที่โดนน้ำท่วมบริเวณบ้านเนาะเพราะบ้านแม่เล็กสูงนี่นี่ตรงนี้ท่วมถึงขนาดนี้เลยนะทุกคนนะ ตอนนี้ เด็กๆที่วัดดอนจันทร์ก็ทำความสะอาดกันอยู่นะทุกคน นี่น่าจะเป็นแก๊งที่มาช่วยหรือเปล่า ไปไปส่องกันต่อพาทุกคนไปดู มากันเยอะเลย นะครับน้องๆเป็นกำลังพลที่จะขนถุงยางชีพลงนะครับผมเป็นน้องๆที่วัดดอนจันทร์นะครับ นี่ เยอะนะเนี่ย จริงๆขอแค่สองสามคน จัดเต็มเลย ก็นี่คือน้องๆที่มา อาศัยบารมีหลวงลุงนะครับผมเป็นน้องๆเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสวัดดอนจันทร์นะครับมาช่วยขน ถุงยังชีพถุงกำลังใจจากอำพลฟูดอาสาที่ร่วมกับอีจันครับนำถุงยังชีพมาให้กับ พี่น้องที่ถูกน้ำท่วมนะครับผมบริเวณวัดดอนจันทร์ อ่ะ นี่นะครับ นี่มากันหมดเลยเหรอเนี่ย มาหมดเลยเหรอครับ มากันเยอะมากตอนแรกแค่จะขอแค่สักห้าหกคนนะครับมาช่วยขนแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าถุงประมาณเจ็ดร้อยถุงที่เราจะนำลงไว้ที่นี่นะครับนี่คือถุงยังชีพที่อำพลฟู้ดอาสาร่วมกับอีจันนะครับนำถุงยังชีพมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่บริเวณวัดดอนจันทร์นะครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ อ่ะ เรามีกำลังคนเยอะเลยนะครับทุกคน วันนี้กำลังพลอีจันแน่น เพราะว่ามีน้องๆจากวัดดอนจันทร์มาช่วยขนนะครับถุงยังชีพจากอำพลฟู้ดอาสากับอีจันนะครับที่นำมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านบริเวณวัดดอนจันทร์ที่ถูกน้ำท่วม เมื่อวันที่สี่ ห้า หก เจ็ดวันที่เจ็ดด้วยไทยเป็นหนึ่งวันนะครับน้ำท่วมหนักเลยปีนี้ น่าจะรอบเจ็ดสิบปีหรืออาจจะรอบมากกว่านั้นเพราะว่า คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่แถวนี้เขาบอกว่าเกิดมาไม่เคยเจอไม่เคยเห็นน้ำท่วมขนาดนี้มาก่อนแล้วก็ที่วัดดอนจันทร์ก็ไม่เคยท่วมปีนี้ท่วม นะครับ ก็นำถุงกำลังใจนะครับถุงยังชีพจากอำพลฟู้ดอาสาที่ร่วมกับอีจันนะครับนำมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยบริเวณวัดดอนจันทร์เนาะ ถึงแม้ว่าถุงจะเล็กๆแต่ก็เป็นกำลังใจเป็นการเริ่มต้นการช่วยเหลือก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่เห็นความเสียหายว่ามันขนาดไหนแต่เท่าที่คุยกับแม่เล็กนะครับแม่เล็กบอกว่าบ้านชั้นสองเนี่ยชั้นสองขึ้นไปถึงเอวนะครับบ้านแม่เล็กอยู่สูงกว่าอยู่สูงกว่าบ้านอื่นๆแต่ก็ถึงเอวนะครับ เยอะมากทุกคน อำพลผู้อาสามอบถุงยังชีพนะครับจำนวน หนึ่งพัน ถุงด้วยกันนะครับผมแล้วก็ เราเนี่ยนำมา ให้มาช่วยชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมที่วัดดอนจันทร์นะครับไม่ได้ไม่ได้มาแจกในวัดนะครับเอาไม่ได้มาแจกให้วัดมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ที่ถูกน้ำท่วมนะครับบริเวณวัดดอนจันทร์นะครับเรามาขอใช้พื้นที่นะขออนุญาตหลวงลุงใช้พื้นที่แจกถุงยังชีพนะครับให้กับชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันใต้วิหารหลวงของวัดดอนจันทร์เราจะลงถุงยังชีพไว้ที่นี่นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราจะแจกถุงยังชีพกันที่ที่วิหารหลวงตรงนี้นะครับเราได้นัดแนะกับพ่อหลวงนะครับพ่อใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านของสามหมู่บ้านที่วัดดอนจันทร์แล้วนะครับก็จะ นำมาจะจะชวน จะให้ชาวบ้านนะครับมารับถุงยังชีพพรุ่งนี้นะครับผม ก็ ชาวบ้านประมาณสักเจ็ดร้อยหลังคาเรือนนะครับก็มีประมาณเจ็ดร้อยถุงนะครับแต่อาจจะมามาไม่ครบมาไม่หมดก็จะฝากพ่อหลวง ไปให้ต่อนะครับผม อ่ะ น้องๆน่ารักมากเลยนะครับพอเรียกมาช่วยทุกคนก็พร้อม พร้อมรวมตัวกันมาช่วยเหลือนะครับถึงแม้ว่าถุงยังชีพเจ็ดร้อยถุงตรงเนี้ย ไม่ได้จะนำมาให้ที่วัดดอนจันทร์แต่ น้องๆก็มีจิตอาสา มาช่วยกันนะครับมาช่วยยกมาช่วยเคลียร์ของนะครับเพราะว่าเมื่อกี้คุยกับแม่เล็กนะครับแม่เล็กบอกว่าพรุ่งนี้ เวลาสิบโมงเราก็จะเริ่มแจกถุงยังชีพให้กับชาวบ้านนะครับที่ที่ ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้นะครับซึ่งในถุงยังชีพเนี่ยก็ เป็นเป็นถุงกำลังใจนะครับผมแม้ว่าไม่มากไม่มายแต่แต่ก็ขนกำลังใจจากกรุงเทพมาช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมนะครับในถุงก็จะมีมาม่ามี มีน้ำปลา มีน้ำเปล่านะครับทุกคนครับ น้องๆตั้งแถวรอส่งของกันอยู่นะ อ่ะ ส่งต่อมาส่งต่อมาตั้งแถวส่งต่อมาเราจะวางถุงยังชีพไว้ตรงนี้นะครับทุกคนครับ เป็นถุงยังชีพถุงกำลังใจที่ทางอำพลฟูดอาสาร่วมกับอีจันนะครับนำมา แจกให้กับชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วม บริเวณวัดดอนจันทร์นะครับจำนวนสามหมู่บ้านด้วยกันนะครับพรุ่งนี้เราจะมีการแจกถุงยังชีพนี้นะครับ สวัสดีลูกเพจทุกคนนะครับสวัสดีคุณวิรชัยนะครับผมสวัสดีทุกคนที่ทักทายพูดคุยกันมานะครับก็ การช่วยเหลือน้ำท่วมครั้งนี้อีจันเราเมื่อเมื่อวันที่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กันยายน เราขนยกทัพอีจันนะครับไป ตั้งฐานทัพกันที่เชียงรายเพื่อที่จะช่วยน้ำท่วมที่เชียงรายให้กับชาวเชียงรายที่ถูกน้ำท่วมมิดหลังหมดตัวตั้งตัวได้นะครับ ก็วันนี้ความช่วยเหลือส่งต่อมาที่เชียงใหม่นะครับผมที่ น้ำท่วมวัดดอนจันทร์นะครับบริเวณวัดดอนจันทร์เนี่ยน้ำท่วมหนักเลยนะครับ ทางอำพลฟูดอาสาก็ได้นำถุงยางชีพนะครับมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมนะครับถุงยางชีพประกอบไปด้วยมีวุ้นเส้นมีน้ำเปล่ามี น้ำหวาน นะครับ มีน้ำปลามีปลา มีปลาทูน่ากระป๋องนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็มี เส้นบะหมี่เส้นมาม่านะครับก็จำนวนทั้งหมด หนึ่งพันถุงนะครับแต่มาลงที่วัดดอนจันเนี่ยเจ็ดร้อยถุงเนื่องจากว่าเราแบ่งเราแบ่งไปช่วย ให้กับทหารแจกจ่ายชาวบ้านอีกสามร้อยถุงนะครับที่น้ำท่วมที่เชียงใหม่เหมือนกันนะครับ นี่ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาช่วย ขนถุงยังชีพลงนะครับเราจะใช้พื้นที่ใต้วิหารหลวงวัดดอนจันนะครับในการ แจกจ่าย ถุงยังชีพนี้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับสิบโมงเช้า สามหมู่บ้านแม่เล็กแกบอกว่า สามหมู่บ้านที่ท่วมหนักนะครับผมก็ได้ติดต่อพ่อหลวงผู้ใหญ่บ้านไว้แล้วนะครับให้ให้ชาวบ้านมารับของนะครับ ทำงานเป็นทีมครับทำงานเป็นทีม ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่มา ช่วย เป็นกำลังพลขนย้ายถุงยางชีพจากอำพลฟูดอาสา ร่วมกับอีจันนะครับ นำถุงยางชีพช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัย น้ำท่วมนะครับบริเวณวัดดอนจันทร์นะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนนะครับผมที่ได้รับผลกระทบเลยนะครับ ก็เราจะผ่าน เหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยกันนะครับทุกคน นี่ อันนี้พี่ให้ใช่ไหม อันนี้ให้ที่นี่ใช่ไหม ได้เดี๋ยวให้เขาขึ้นไปติด ก็ที่ชาวบ้านแถววัดดอนจันทร์นะครับน้ำท่วมหนักเลยนะปีนี้ จริงๆทุกที่ท่วมหนักหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงรายหรือทุกพื้นที่ที่ประเทศไทยที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยปีนี้มีแต่คนบอกว่าน้ำท่วมหนักมากนะครับก็ เราก็ขนกำลังใจนะครับจากทั่วทุกสารทิศจากสังคมอีจันจากอำพลฟูดอาสาจากทุกคนที่มีส่วนช่วยเหลือนำมาส่งต่อให้กับ พี่น้อง ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ น้ำท่วมในครั้งนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับอีจันก็นำถุงยังชีพนะครับจากอำพลฟูดอาสานำมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วม บริเวณวัดดอนจันทร์นะครับ ส่งต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็น้องๆนะครับเป็น น้องๆที่ เป็นเด็กกำพร้านะครับผมหรือเด็กด้อยโอกาส มาอาศัยวัดนะครับวัดดอนจันทร์ที่เป็นศูนย์รับเลี้ยงเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสนะครับโดยหลวงลุงเนาะเป็นพ่อพระนะครับผม ให้ที่พักอาศัยให้การศึกษาให้อาหารให้ที่หลับที่นอนเด็กนะครับ ซึ่งนี่คือน้องน้องๆเด็กผู้ชายนะครับแล้วก็จะมีน้องๆผู้หญิงนะครับปีนี้กว่าเจ็ดร้อยคนเลยนะทุกคนนะ ก็ขนมาวางไว้นี่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาแจกจ่ายให้กับ ชาวบ้านนะครับที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วม บริเวณวัดดอนจันทร์นะครับ ซึ่งจะบอกว่าทางวัดเองก็ท่วมนะครับแต่ว่าทางวัดเนี่ยบอกว่าให้แจกจ่ายชาวบ้านก่อนนะครับ ก็ต้องขอบคุณอำพลพุทธอาสาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆ เด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสวัดดอนจันทร์นะครับที่มา ลงแรงช่วยเหลือขนย้ายถุงยางชีพนะครับผมพรุ่งนี้นะครับพี่จัน แล้วก็ทางอำพลฟู้ดนะครับก็จะมา ร่วม มอบถุงยางชีพให้กับชาวบ้าน บริเวณสามหมู่บ้านนะครับบริเวณวัดดอนจันทร์ที่ถูกน้ำท่วมด้วย นะครับ น้องๆเยอะมากทุกคนตอนแรกคิดว่าจะเอาสักสิบคนสิบห้าคนขนมาทั้งหมดเลยนะเนี่ย มาช่วยยกของนะครับผมถุงยังชีพ ให้กับ ชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมนะครับ ป่ะน่าจะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าน่าจะได้ครึ่งคันหรือยัง นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ขนมา หนึ่งคันรถหกล้อนะครับผมเป็นรถหกล้อทู่ทุบนะครับที่ขนกำลังใจนะครับใส่ถุงยังชีพมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่เชียงใหม่บริเวณวัดดอนจันทร์นะครับ ยังไม่หมดนะทุกคนนะยังมีอีกนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะนำแจกให้กับชาวบ้านนะครับที่ถูกน้ำท่วมบริเวณวัดดอนจันทร์นะครับผมจำนวนสามหมู่บ้านด้วยกันนะครับประมาณเจ็ดร้อยหลังคาเรือนนะครับที่จะมารับถุงยังชีพนะครับจากอำพลฟู้ดอาสาร่วมกับอีจันนะครับนำถุงยังชีพมามอบให้กับชาวบ้านบริเวณวัดดอนจันทร์ที่เชียงใหม่นะครับที่ถูกน้ำท่วมหนักนะปีนี้หนักจริงๆนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งแม่เล็กนะครับแม่เล็กแม่แม่ที่ดูแลเด็กๆกำพร้านะครับกว่าเจ็ดร้อยคนเนี่ย แม่บอกว่าปีนี้หนักมากเจ็ดสิบปีจะเจ็ดสิบปีแล้ววันที่ห้าธันวาเนี่ยเจ็ดสิบปีเพิ่งเคยเจอน้ำท่วมหนักขนาดนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ โดนผลกระทบอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็ส่งกำลังใจนะผ่านถุงยางชีพนะครับถึงแม้ว่าอ่าเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับแต่กำลังใจที่เรามีให้กับทุกคนเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะหมดครึ่งนึงแล้วยังไม่หมดครึ่งหนึ่ง ยังมีอีกเยอะนะครับจำนวนเจ็ดร้อยถุงที่เรามาลงที่วัดดอนจันทร์ที่นำมาให้กับชาวบ้านนะครับที่ถูกน้ำท่วมบริเวณวัดดอนจันทร์นะครับวัดแถวนี้ก็ถูกท่วมนะครับแต่ลานเดียวที่ไม่ท่วมคือ ลานใต้วิหารหลวงตรงนี้นะครับน้องๆเนี่ยก็ได้มา อพยพมานอน หนีน้ำท่วมมานะครับจากโรงนอน ก็ได้มา นอนกันที่วัดตรงนี้นะครับตรงวิหารหลวงของวัดดอนจันทร์นะครับเป็นที่เดียวเป็นจุดเดียวที่น้ำไม่ท่วมนะครับบริเวณวัดอื่นท่วมหมดเลยบริเวณอื่นของวัดท่วมหมดนะครับ แล้ว บริเวณรอบวัดก็ไม่ต้องพูดถึงน้ำท่วมหนักเหมือนกันนะครับ นี่คือถุงยังชีพของอำพลฟูดอาสานะครับที่ร่วมกับอีจันนะครับนำถุงยังชีพส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนนะครับ จำนวนเจ็ดร้อยถุงนะ ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยที่มาช่วย ขนถุงยังชีพมาวางไว้ให้นะครับบริเวณนี้ในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะ เปลี่ยนเป็นจุดแจกของแจกถุงยังชีพนะครับให้กับชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมนะครับที่เชียงใหม่นะครับบริเวณวัดดอนจั่นนะครับทุกคนครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ขอบคุณอำพลฟูดอาสาด้วยนะครับ ขอบคุณสังคมอีจันทุกคนนะครับที่ ร่วมกันช่วยเหลือ พี่น้องผู้ประสบภัย น้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ โอเคนี่คือบรรยากาศของการขนถุงยังชีพมาวางรอนะครับชาวบ้านในวันพรุ่งนี้นะครับที่จะมีการแจกจ่ายถุงยังชีพนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยทุกคนนะครับ โอเคงั้นหนูนี่ลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวนี้จะมาไลฟ์ให้ดู คิดว่าน่าจะไปไลฟ์บริเวณบ้านที่ถูกน้ำท่วมบริเวณวัดด้วยนะครับเพราะว่าตอนขับรถมาเนี่ยน้ำท่วมหนักเลยเราเห็นของเห็น ที่ ของใช้ที่พังเสียหายนำมาขนวางไว้ข้างนอกนะครับบริเวณถนนนะเดี๋ยวนุ่นนี่จะมาไลฟ์ให้กับทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคขอบคุณลูกไปทุกคนที่ตามนะครับ